ก็สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านกันเลยนะครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็ขุดสระนะครับ วันนี้ มาขุดไกลแถวๆอำเภอโพนทองนะครับ ก็เช่นเคยครับ อยู่กับฮิตาชิ ZX 200-1 นะครับทุกคน ก็ใครจะขุดจะถม จะรื้อ หรือว่าจะสร้างนะครับ ก็ติดต่อทีมงานเราได้ครับ แทนคุณนะครับ ทีมงานแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ หรือว่าติดต่อผ่านที่เบอร์ 0807579734 นะครับ หรือว่าสนใจลูกรังนะครับ สวยๆ ก็มีนะครับ หรือว่าจะเช่าแมคโครนะครับ รายวันรายเดือนนะครับ ติดต่อผมโดยตรงนะครับ ก็วันนี้ขุดสระแล้วก็จะวิ่งทอยดินนะครับ ถมที่ 1 ไร่นะครับทุกคน เดี๋ยวเปิดหน้าเอาโคลนออกนะครับ แล้วจะเอาแมคโครลงมานะครับทุกคน ก็เมื่อวานฝนตกนะครับ โอ้ เป็นลูกรังครับ ลูกรัง ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเดือนมีนาครับ หาเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็สงกรานต์แล้วนะครับทุกคน ก็ปีนี้นะครับโควิดระบาดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังชั่วนะครับสำหรับโควิด เมื่อวานนี้เล่นดินทรายนะครับ ที่แมคโครยืนนี่ตุบตับตุบตับเลยนะครับ ขี่ขอนนะครับ ขี่ขอนลงสระนะครับเมื่อวาน วันนี้สบายหน่อยนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับทุกคน เมื่อวานนี่ถ่ายคลิปไม่ได้ถึง4 นาทีครับได้3 นาทีนิดๆนะครับ ฝนตกแรงนะครับ เมื่อวาน ก็เลยได้แค่นั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอายาวๆสัก6 นาทีครับ อ๋อเดี๋ยวนี้วิ่งดินราคาดีนะครับ สำหรับผมผมว่าราคาดีนะครับ เที่ยวละ200นะครับ วิ่งทอยดิน พร้อมเกรดนะครับ บ้านผมนี่150ครับ เกรดด้วย นะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นดินเหนียวเป็นลูกรังนะครับ ทุกคน ไม่ต้องกลัวจมนะครับ สาลูกนี้ครับดูครับ ขุดลึกอีก1 เมตรนะครับ แล้วก็ทอยดินไปไว้ตรงนั้นนะครับ ตรงบริเวณ ต้นไม้ครับเหมากัน10,000นะครับทุกคน ขอให้มีงานสระเข้ามาตลอดนะครับ งานผมไม่ค่อยเน้นนะครับ เน้นงานสระนะครับทุกคน ส่วนมากจะรับงานขุดสระนะครับ กับขุดตอนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ ผมที่นี่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเสียงลูกรังโคคากโคคากเลยนะครับทุกคน ก็ทำการขับโดยผอต้ารถซิ่งนะครับ ไม่ต้องเรียกอาจารย์นะครับ เรียกผอเลยนะครับทุกคน ปลาไหลไม่มีครับ น่าจะมีปลาไหลไม่เห็นมีเลยครับ ผมว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงครับ น่าจะเสร็จ วิดีโอนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ